เชฟกระทะหล่นสวัสดีค่ะ วันนี้เชฟกระทะหล่นจะนำเสนอเมนูยำวุ้นเส้นหมูสับเด้อค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง ผักที่มีอยู่ในตู้ก็เอาออกมาให้เบิดจ้า เนื่องจากว่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ อันอ้ายเลามาเลาบ่ได้พาเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะ เลาพาออกไปกินข้างนอกเนาะ ดังนั้นหมูเห็ดเป็ดไก่อยู่ในตู้เย็นมันก็จะหมดอายุขัยแล้วนะคะทุกคน ดังนั้นเราก็เอาของที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ออกมาจัดการเลยจ้า เอาผักกาดออกมาหั่นแล้วค่ะทุกคนตามด้วยแครอทเนาะ วุ้นเส้นเด้อค่ะ ซื้อมาโดนแล้วเด้อค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง ตามด้วยหัวหอมนะคะ อันดับแรกเราก็จะเตรียมของก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมของวางใส่กระมงกระมังให้เรียบร้อยเด้อจ้ะทุกคนจ้า เราก็จะหั่นหอม เราจะเอาสักครึ่งหัวนะคะทุกคน เพราะว่าลูกสาวกินด้วย นางไม่กินผักพะนะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เราก็สิได้อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ของเราประมาณนี้เลยเด้อค่ะทุกคนค่ะ พร้อมแล้วจ้า จากนั้นนะจ๊ะทุกคน จากนั้นเราก็จะเตรียมน้ำให้เรียบร้อยเด้อค่ะทุกคน ขณะนี้เราตั้งน้ำรอเลยนะคะทุกคนค่ะ เบิ่งดูค่ะ อุปกรณ์ของเฮายังบ่แล้วอีก นางสิหมุนไปอีกกี่รอบค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย ข่อยละนายพี่น้อง เอาหมุนค่ะ หมุนหมุน ยังไม่จบนะคะทุกคน ยังไม่จบ จากนั้นนะจ๊ะ เราต้มน้ำของเราเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราจะเอาลวกผักก่อนนะคะ ลวกผักกาดก่อนนะคะทุกคน ลวกผักกาด อันนี้ก็ตามใจชอบเลยเด้อค่ะ ลวกผักกาดผู้ใดมักสุกหลายก็ต้มโดน ผู้ใดมักสุกหน่อยก็รีบเอาขึ้นเลยนะคะทุกคน หลังจากที่เราเอาผักขึ้นแล้วเนาะ เราก็จะตามด้วยวุ้นเส้นนะคะทุกคน เราจะเอาวุ้นเส้นลงไปนะคะ วุ้นเส้นนี่ก็ใครชอบเละก็ต้มนานเด้อค่ะพี่น้อง แล้วแต่ใจชอบเลย ครัวของฉัน ฉันทำกินเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ความอร่อยขึ้นอยู่กับคนกินเด้อค่ะทุกคน จากนั้นเราก็สิเอาหมูบดลงไปนะคะทุกคน แต่หมูบดนี่เน้นว่าทุกคนต้องสุกนะจ๊ะทุกคนค่ะ ไม่มีเหิมๆนะจ๊ะทุกคน ต้องสุกนะคะ หมูต้องสุกทุกคนเด้อค่ะ หลังจากต้มเสร็จแล้ว เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเด้อค่ะพี่คน ทุกคน เราก็จะมาตำพริกกระเทียมเด้อค่ะ ใส่มะนาวลงไปนะคะ เมนูของเราวันนี้บอกเลยว่าเราไม่มีน้ำปลานะจ๊ะทุกคน เราใส่เกลือเป็นเครื่องเค็มเด้อค่ะทุกคนค่ะ น้ำปลาไม่มีเนื่องจากทำแล้วเนาะทุกคน ขี้เกียจเดินออกไปนะจ๊ะทุกคน จากนั้นเราก็เอาส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ วุ้นเส้น ผัก แครอท หอมนะจ๊ะทุกคน ตามไปด้วยหัวหอมเด้อค่ะ หอมแดงเนาะพี่น้องจ๋า โยนลงไปเลยจ้า บึ้มในที่เดียวเลยนะจ๊ะทุกคน ตามด้วยหมูบดนะคะ หมูบดอันนี้เน้นว่าสุกเด้อค่ะทุกคนค่ะ สุกสุกจ้า หมูบดเราก็จะเอาน้ำลงไปด้วยนะคะทุกคนเนื่องจากเราจะให้น้ำมันเป็นโต่งเหลงเนาะ จากนั้นนะคะ เครื่องปรุงที่เราปรุงไว้แล้วเด้อจ้ะทุกคนเราก็จะเทหวดเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ เทราดนะจ๊ะทุกคนหรือเทหวดนะจ๊ะ จากนั้นเราจะใส่หอมสดๆเลยนะคะทุกคน ใส่เข้าไปแล้วเราก็จะทำการโคเลโคเลเด้อค่ะทุกคน คนส่วนผสมให้เข้ากันเด้อค่ะทุกคนค่ะ เบิ่งหน้าตาของยำวุ้นเส้นหมูบดเฮาแล้วอุ้ยก็น่ากินเด้อพี่น้องขนาดข่อยกินไปแล้วข่อยพากทีหลังข่อยก็ยังอยากนำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหน้าตาน้องน่ากินมากเด้อค่ะทุกคน หน้าตาน้องยั่วมากคนไปคนมากะละมังก็ย้ายม่องเด้อจ้ะทุกคนค่ะกะละมังมีขาวิ่งได้จ้ะทุกคน เอาหน่าสิได้แล้วล่ะเธอพ่อทอ เนี่ยค่ะ ทุกคนเราก็จะคนขึ้นมาคนขึ้นมาเอาพ่อถอเธอพ่อถอ <laughs> ให้ข่อยหัวซะตัวพี่น้อง เบิ่งหน้าตาของเฮาประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าไป